สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่วัดใหม่โคกไม้แดงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูความอลังการของที่นี่นะครับ ความสวยงามของที่นี่ว่าที่เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันครับ แล้วก็ไปคุยกันครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่วัดใหม่โคกไม้แดงนะครับ ก็หลังจากมาน่าจะมาสามสี่ห้าเดือนที่แล้ว
ใช่
ก่อน
อืม
สามสี่สามสี่เดือนน่ะ ที่ผมมาแล้วผมมาเก็บบรรยากาศ วันเนี้ยมาแล้วก็มาเจออะไรแปลกๆใหม่เดี๋ยวเราไปคุยกับอ่าพระอาจารย์ใช้ใช้นามว่าเทวดาน้อยนะครับ เพราะว่าให้ใช้นามขององค์องค์องค์พ่อใช่ไหม
หลวงพ่อเศรษฐี
องค์พ่อเศรษฐีนะครับ เป็นเทวดาน้อยเดี๋ยวไปคุยกันนะครับ
เดี๋ยว
ก่อนสิ <laughs> อ่ะนี่จะถามจะถามว่าน่ะ
เลือกเอาเลย เออ
ตรงตรงนู้นอ่ะ ตรงที่ผมกำลังเห็นอยู่เนี่ย เนี่ยกำลังทำแท่นอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นแท่นที่จะประดิษฐาน อ่า พระพุทธชินราชครับ จะมีพิธีหล่อ
อ๋อ
อ่า วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน
อือฮึ
แต่ทีนี้ได้เลื่อนกำหนดการเรื่องช่วงนี้โควิด
ครับ
ก็เลยจะรอที่ไปถึงออกพรรษา
ไปถึงออกพรรษา
ครับ รอรอวันออกพรรษา
ต้องต้องรอไปออกพรรษา แต่ว่าเราก็จะทำไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ทำไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว
อันเนี้ย อันนี้คือคือเสร็จแล้วแต่ว่าข้างๆนี้เห็นบอกว่าจะทำอะไรเพิ่มเติม
เอ่อ ไว้ลอยกระทง
อ๋อ
ในงานกฐิน
ทำไว้ลอยกระทง
เพราะว่ากฐินก็เป็นวันสุดท้ายของ สิบห้าค่ำ ก็จะลอยกระทง กระทงพอดี
ครับ มีอะไรบ้างตรงตรงนั้นมีองค์
มี อ่า ลูกศิษย์มาทำ อ่า จำลองว่าความศรัทธาความเชื่อแต่ละบุคคลนะ
อ่า ครับ
ก็ ก็เห็นว่าบ่อนี้เขามา มาเที่ยว แล้วก็เห็น เห็นแสงสีเขียวขึ้นจากน้ำ
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยอธิษฐาน เห็นมาสร้าง อ่า องค์ องค์จำลองปู่ศรีสุโธ
องค์จำลองปู่ศรีสุโธ
อ่า เป็นองค์พญานาคสีทอง
ครับ
ครับ แล้วก็ที่เห็นข้างๆที่เป็นเสาครับ
ที่เป็นเสารอบๆเนี่ย
อ่า ก็จะเป็นเสาไฟ
อืม จะทำเป็นเสาไฟ
เสาไฟ ครับ ก็เหมือนที่ ที่เห็นแบบนั้น ตรงกลางองค์ตรงกลาง
ก็คือคือจะเป็นเนี่ยเนี่ยจะเป็นเสาไฟแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า ใช่ครับรอบรอบสระทั้งหมดก็จะเป็น
เนี่ยแบบองค์นี้ คือทั้งหมด
หินเทียม
ทั้งหมดก็จะเป็นเหมือนองค์นี้
ใช่
อืม แล้วรอบรอบสระก็จะทำเป็นหินเทียม
อ่า เป็น เป็น เป็นสเต็ปเดียวกันที่ด้านหน้าที่เห็น
ครับ เป็นแบบนั้นแต่ว่าอาจจะเตี้ยเหมือนเหมือนตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ อันนี้ก็ช่างกำลัง
เหมือนเหมือนจุด ตรงเนี้ย เหมือนที่ช่างกำลังทำอยู่
ทำ
มีช่างก็กำลังทำสีอยู่
ทำสีอยู่
อ๋อ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้า ข้างหน้าก็เริ่มทำมากี่เดือนนะครับอาจารย์
อ่า สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าแล้ว อืม
สองเดือนกว่า
ข้างหน้าที่ที่ที่เราทำตอนช่วงนั้นผมมา
ๆใช่
มาก็ถ้างั้นก็ผมมาเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ย ถ้าสองเดือนเพราะว่า
นานนานกว่านั้นเพราะว่าเราหยุดหยุดชะงักช่วงหนึ่ง
เพราะว่า อืมหยุดไปชะงักช่วงหนึ่ง นี่ก็ เห็นทำกันทุกวันเลย
แล้ววันนี้เทคอนกรีตครับ
ไม่มีวันหยุด คอนกรีต
เทคอนกรีต
จากแรงศรัทธาของญาติโยม
ใช่
อืมนะครับก็ทำคอนกรีตกันไปนะครับ
ค่อยๆทำค่อย
ค่อยๆทำ
ทำไปเรื่อยๆ
ที่นี่ก็จะมีที่นี่ก็จะมีหนึ่งก็คืออ่า พระพุทธ
อ่าองค์หลวงพ่อเศรษฐี
อ่า องค์หลวงพ่อเศรษฐี
วัดใหม่โคกไม้แดง
แล้วก็จะมี
โลกช้างไพแก้วมงคล
อืม
นี่จะทำพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงนี้
อ๋อครับ
เข้าพรรษา
ครับ แล้วเห็นห้องน้ำเนี่ยสวยอลังการมากเลย
<laughs> ห้องน้ำนี่เป็น โปรเจกต์แรก
โปรเจกต์แรกที่เราทำเนาะตอนตอนนั้นคือทำห้าสิบห้าสิบกว่าวัน
โปรเจกต์แรก ห้าห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบแปดวัน
ห้าสิบแปดวันนะครับห้าสิบแปดวันกับการสร้างห้องน้ำแล้วก็
ใช่ หอระฆัง
หอระฆัง พระอาจารย์เนี่ยมาอยู่ที่นี่ กี่ปีละ
หนึ่งปีกับอีก สองเดือน
หนึ่งปีกับอีกสองเดือนเนี่ยเห็นที่เราเราเห็นสร้างกันอยู่เนี่ยก็คือ อ่าหนึ่งปีกับอีกสองเดือน
ใช่ครับ
ไวมากนะครับ
ไวมาก
<laughs> ไวมาก
ไวมากด้วยแรงศรัทธาของสาธุชน
ครับ อ่ะ คือถ้าคนที่จะมาวัดเนี่ยก็คือต้องมา มามามาไหว้องค์หลวงพ่อเศรษฐีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็หลายคน
มาขอพร
คนก็มาขอพรเนาะ แล้วจะได้โชคได้ลาภกัน
มาขอพร
มีบ้างไหมเนี่ยโชคลาภ
ก็ มีมีบ้างอยู่นะ มีบ้างอยู่มีบ้างอยู่
<laughs> มีบ้างนะครับ
มีเรื่อยๆอยู่
มีเรื่อยๆแต่แต่ที่เขามาสร้างอ่าอ่าพ่อปู่ตรงเนี้ย
อ่า
คือ คนที่มาสร้างคือเขาเห็นเห็นที่น้ำเป็นเป็นสีเขียวๆขึ้น
ใช่ฮะ เป็นสีเขียว
อ๋อเขาก็เลยมาสร้างเขาคิดว่าน่าจะเป็นปู่ก็ก็ด้วยแรงศรัทธาของคน
ๆด้วยแรงศรัทธาความเชื่อครับ
ของความเชื่อของเขาด้วยแหละ
เพราะว่า
หลายคนก็ไปไหนตอนนี้ก็คือ ทำองค์ปู่เยอะมากเนาะ
เยอะครับเยอะเยอะเยอะมาก
เยอะมาก
พ่อพ่อองค์พญานาคเนี่ยก็คู่คู่กับ พุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว
ครับ
ครับก็เลยมีความเชื่อต่อๆกันมา
อืม
ทีนี้ก็ฝั่งนู้นเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ต่ำแต่น้ำในสระเนี่ยก็ก็ไม่เคยลด
ไม่เคยลดนะ
ก็อยู่ระดับนี้ตลอด
เนี่ยนะครับให้ท่านสังเกตนะเห็นไหม มอไซค์ขี่ผ่านโน่นรถยนต์ขี่ลงนะครับนะ รถยนต์ขับลงไปนะ แต่ว่าระดับน้ำเนี่ยนะครับระดับน้ำก็ยังสูงอยู่นะครับ ระดับน้ำสูงเนาะนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์
ทำไปเรื่อยๆแต่ไม่หยุด
ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันแต่ไม่หยุด
เรื่อยๆไม่หยุด ไม่หยุด
ที่นี่มีวัตถุมงคลอะไรบ้าง
มีเหรียญหลวงพ่อเศรษฐีรุ่นหนึ่ง
หลวงพ่อเศรษฐีรุ่นหนึ่ง
แล้ว อ่าแล้วก็ เหรียญ อ่า ล็อกเก็ต
ล็อกเก็ต
อ่า ของเทวดาน้อย
อ๋อของ
รุ่นหนึ่ง แล้วก็เป็นโลกช้างพายแก้วมงคล
ครับ
ที่อาตมาได้ไปเจอใน
อืม ในป่า
ในป่า ในถ้ำหัวละเริง
ในปั้มในถ้ำหัวละเริงวันนั้นที่เราไปถ้ำหัวละเริงผมก็ผมก็ได้หวยลาวเนาะ
ใช่ อา ๆ ๆ ๆที่ หวยลาว เออ ถูก โชคดีด้วย
<laughs> อะไร
วันนั้นที่เราไปโชคดีด้วยนะ
ครับก็ด้วยมันอยู่ที่ความศรัทธามันอยู่ๆก็ก็นี่ก็ถูกไปก็ตามภาษานั่นแหละ <laughs> เออ
เออ นะเก้าพัน นะ งวดนั้นนะ จำได้ตัวเลขเก้าพัน เท่าไร เก้าพันห้า ไหม
อ่าเก้าพันกว่าบาท
เออ
นะครับ
จำได้อยู่
อ่ะนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูกันเรื่อยๆก็พูดคุยกันเล่นอันนี้ก็คือช่างก็กำลังทำหินหินเนี่ยก็คือจะเป็นทำแบบเนี้ยรอบสระหมดเลยเนาะ
ใช่ครับรอบ
ก็คือเนี่ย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 จะทำเนี่ยคือให้มันเป็นรอบสระไปเลยคือใครที่จะอยากจะมาเที่ยวมาชมที่นี่ก็คือที่นี่คือวัดโคกไม้แดงอยู่ที่
รอบสระแบบ
อะไรนะ
บ้านโคกไม้แดง
บ้านโคกไม้แดง
อ่า ตำบลหูทำนบ
ตำบลหูทำนบ
อำเภอปะคำ
อำเภอประคำ
จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เชิญมาเที่ยวกันได้
ครับ
มาจะเจอพระอาจารย์ไหมเนี่ย
เจอ เจอ
เจอแต่จะไม่แต่
เจอ ไม่รู้
ถ้าถ้าถ้าจำพระอาจารย์ได้ก็คงจะรู้นะแต่บางคนมาก็อาจจะเห็น
คงจะรู้ ส่วนมากจะมาถามว่า
เห็นเป็นกรรมกรเน้นๆ
ก็ เน้น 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 เห็น เห็นเป็นแบบว่า หลวง หลวงพี่
<laughs> เออ
อ่า หลวงพ่อท่านอยู่ไหม ก็บอกว่าหลวงพ่ออยู่ อยู่กุฏินู้น เพราะว่าไม่ได้ไป
เออ
ไม่ได้ถามหาหลวงพี่ <laughs>
เออ ก็ไปหาหลวงพ่อ
ต้องไปหาหลวงพ่อก่อน
นะครับก็จะมีตอนนี้ก็จะมีนุ่นศาลาเผาเอ่อเมนเนาะที่เราอยู่นะครับแล้วก็จะมีนี่เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู
ตอน
รอบๆ
ตอนนั้นที่มากำแพงยังไม่เสร็จนะเพิ่งเริ่ม
กำแพงยังไม่เสร็จเพิ่งเริ่ม
อ่าเพิ่งเริ่มที่โยมพี่มาตอนนั้น
อ่า
กำแพงเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มนะครับ
เพิ่งเริ่มได้ ได้เส้นเดียว แต่ตอนนี้กำแพงเสร็จหมดแล้ว
อืม ครับ ใครที่จะชอบในการมาขอโชคขอลาภก็มีคนที่มาขอแต่ว่าตอนนี้ก็ก็เปิดบ้างชาวบ้านก็ไปกราบไหว้อยู่บ้างเนาะ
สงสัยงวดนี้ไม่ถูก เงียบเงียบไม่เห็น <laughs> ไม่ถูก
เงียบๆงวดนี้ไม่ถูก
<laughs> งวดที่แล้วถูก <laughs> งวดที่แล้วเห็นมีผลไม้มาวางอยู่อ่า
<laughs> งวดที่แล้วถูก อ๋องวดนี้งวดนี้ยังไม่มีผลไม้เลยงวดที่แล้วเห็นผลไม้มาวางอยู่
เออแสดงว่า อ่า งวดนี้สงสัยเงียบเงียบ
ครับ อ่าครับ นี่ก็จะเป็นศาลาอะไรนะที่วันนั้นบอกว่าศาลา
ศาลาธรรมสังเวช
ธรรมสังเวชนะครับเป็นศาลาธรรมสังเวช
ใช่
ก็จะทำคล้ายๆเหมือน อ่า เหมือน ตอไม้ที่ถูกเผาเนาะ
อ่า เป็นขอนไม้ที่นอน
เป็น
นอนแล้วผูก ถูกเผา
อ่า นะครับ เนี่ยนะครับ ที่
โชคดีมากนะ
โชคดีมาก
ปล่อยให้ร้างเลย
ปล่อยให้ร้างเลย
อ่า เพราะว่าชาวพี่น้องโคกไม้แดงสาธุชนแข็งแรงกันทุกคน
อืม ก็เหมือนเนี่ยเนี่ยที่เราดูก็คือแข็งแรงนะ
ไม่
ไม่ค่อยมีใครได้มาแน่นอน
ใช่ ถ้าแบบนี้ สภาพแบบเนี้ย ไม่ไม่มีใครได้มา
เออไม่มีใครได้มาใช้บริการ
อ่าโชคดี โชคดี
<laughs> โชคดีโชคดี
ถือว่าโชคดี
ถือว่าแข็งแรง แข็งแรงนะครับ
อืม
อ่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าซุ้มประตู ซุ้มประตูนี่ก็คือไม้นี่ก็ไม้นี่ย้ายมาจากไหน
ง่ายมาก
<laughs> เอาไม้นี่ย้ายมาจากไหนครับ
อืม
นี่ก็จะเป็นรูปแบบทำเป็นลายไม้
อันนี้จะทำเป็นเป็นคล้ายๆต้นไม้สามมิติอาตมาออกแบบกับช่าง
อืม
ถ้าเราดูมุมนี้เนี่ย
ครับ
จะเล็กนะแต่ถ้า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดูหน่อย
อ่า ดูมุมเนี้ยเราจะดูว่าเล็กมาก
อ่า
อ่าแต่พอเราหมุนมาเรื่อยๆนะ
มุมนี้ หมุนมานะครับ
หมุนมาเรื่อยๆ ต้นไม้ต้นนี้จะจะใหญ่มาก
อืม
มาดูถ้าดูด้านหน้าต้นไม้จะใหญ่มากครับ
ใหญ่มากเลย
ใหญ่ไหม
ครับ
อ่า เนี่ย ขนาดก็จะเพิ่มขึ้นไม่เหมือนเดิมครับ
ขนาดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ
ขนาดก็จะเพิ่มขึ้น โครงรากอะไรที่ตัด อันนี้รอลงสีครับ
รอลงสีก็น่าจะอีกสองสามวันก็เสร็จแล้วแหละ สีเพราะว่าวันนี้เห็นเห็นลงสีแล้ว
อ่าน่าจะอีกสองสามวัน ครับแล้วก็เสร็จ
นี่นะครับ ก็จะเป็นข้างนี้ ส่วนหันหน้านั้นก็สวยสดงดงามก็คือมาถึงก็เป็นป้ายป้ายโคกไม้ก็คือจะทำเป็นแบบลายไม้ทั้งหมดเลยนะนะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยเนี่ยจากที่เรามองไปเนี่ย แบบเนี้ยนะครับ นี่ถ้าญาติโยมศรัทธาและอยากจะร่วมบุญด้วยเนี่ย อยากจะร่วมสร้างกำแพงด้วยเนี่ย ค่ากำแพงเนี่ยล็อกเท่าไหร่ครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วเต็ม
เธอจองเงินหมดแล้ว เต็มหมดแล้ว
จองกันหมดแล้วเต็มหมดแล้ว
อ๋อ ก็คือตอนเนี้ย ก็คือตอนนี้รอรอคิวทำอย่างเดียว
รอคิวทำครับ
รอบวัดนี้หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ย
อันนี้คือคือหมดแล้ว
อันนี้ก็คือไม่ต่อต่อไปนู่นไหม
อ่า ก็ก็ต้องรอรอศรัทธา แต่ชุดนี้หมดแล้ว
น่ะ อืม แต่ชุดนี้หมดแล้ว แต่ว่าถ้าถ้ามีศรัทธาอีกก็จะ
ฮะ
อ่า ใครอยากร่วมบุญก็เชิญร่วมได้
เชิญร่วมได้ที่วัดใหม่โคกไม้แดง
แล้วถ้าญาติโยมอยากจะร่วมบุญนี่ต้องทำไง โทรมาหาพระอาจารย์มีเบอร์โทรไหม
ตามตามเบอร์โทรเลยครับ
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับมี
ขอแจ้งเบอร์โทรให้หน่อย
อ่าศูนย์หกหนึ่งหกสามเจ็ด
อืม
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ลองโทรมาหาถ้าอยากร่วมบุญเนาะ ถ้าอยากร่วมบุญก็ลองโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ ก็
มีมีเพจวัดใหม่โคกไม้แดง
มีเพจด้วยนะครับก็ลองกดไปติดตามที่วัดใหม่โคกไม้แดง
อ่ามีเพจ ใช่
นะครับ ก็ที่นี่ แล้วก็จะมี ก็ยังมีทำไปเรื่อยๆก็คือหินรอบรอบสระก็น่าจะมีต้อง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 มีลูกศิษย์ลูกหาร่วมปัจจัยด้วยใช่ไหม
ร่วมครับ
อืม
คือ ในเราจะวางในแต่ละช่วงว่ามีเท่าไหร่
อืม
ก็ให้เจ้าภาพเนี่ยคุยกับช่าง
อืม
ครับคุยกับช่าง
อ๋อก็คือตอนเนี้ยก็คือตอนนี้ก็รวบรวมปัจจัย
รวบรวมปัจจัย
พอปัจจัยได้ก็จะให้ช่างมาตีราคา
ใช่ครับ
อืมนะครับแต่ละครั้งนี่เยอะไหมสมมติเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ต้นนี้ นะครับที่ที่ เราเห็นเนี่ย
อ่า
เฉพาะ ค่าช่างเก้าหมื่น
ต้นเดียว
ใช่ครับ
หรือว่าทั้งแถบนี้
ต้นเดียว
เฉพาะต้นเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
อืมนะครับ ก็
เก้าหมื่นสองสองต้นแสนแปด
สองต้นแสนแปด
อ่า ค่าค่าของค่าของประมาณแสนแสนแสนห้า
ค่าของแสนห้าอืมแสนแปดกับแสนห้าก็อยู่สามแสนกว่าๆนะครับ
ปีประมาณ อืม แต่แต่ก็ยังดีกว่า แต่ก็ยังดีกว่าที่เป็นลายลายกระหนก ที่เป็นลายไทยเพราะว่า
อืม
แบบนั้นทุกวัดมีแล้ว
อืม
ยังยังคงไว้อนุรักษ์ไว้ซึ่งลายกระหนกของไทย
ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอาตมาก็คิดว่า มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเพราะเข้ากับคอนเซปต์บ้านโคกไม้แดง
อ่า อืมเป็นชื่อไม้โคกไม้แดงด้วย
ครับที่ ใช่
ก็ใช้ลายไม้ไปเลย
ใช้ลายไม้ไปเลยทีนี้ประตูโขงแต่ละวัดเนี่ยใช้งบประมาณในสูงมาก
อืม
ครับแล้วก็เป็นที่อยู่ของนกพิราบ
ครับ
อันนี้ก็นกอยากจับก็จับไปเลย
อันนี้อยากนกอยากอยู่ก็อยู่ไปเพราะเป็นต้นไม้ให้แล้ว
อ่า อยากจะหนักจะเบาก็ตามใจอยากจะมาทำรังก็ได้ตามใจครับ
<laughs> อ่า อยากอยากจะสร้างบ้านอยากจะทำห้องน้ำก็เรื่องของนก
เรื่องของนกอ่าเรื่องของนกเราก็ไม่ไม่ดูเลอะเทอะ
<laughs> ครับ
ก็ง่ายแก่บำรุงรักษาด้วย
อืมครับ อ่ะ เหลือต่อไปดูเพราะว่าที่นี่คอนเซปต์ก็คือไม้อย่างเดียวห้องนงห้องน้ำต่อไปก็เป็นไม้หมด
ไม้หมด
นะครับเพราะว่าแต่ก็มีบางส่วนที่ทำมาก่อนหน้าก็ยังเป็นนี่แต่ว่าจะเพิ่มเติมไปเรื่อยทำไปเรื่อย
ครับ ที่เป็นกุฏิก็ยกขึ้นบนบนตอไม้
ครับต่อไปก็ใครอยากจะมาเที่ยวอยากมาชมก็เชิญได้นะครับที่อ่าบ้านใหม่โคกไม้แดงบ้านโคกไม้แดงใช่ไหมครับ
บ้านโคกไม้แดงหัวกระสัง
บ้านโคกไม้แดงหัวกระสังนะครับที่ อ่าบุรีรัมย์นะครับก็โทรมาสอบถามเส้นทางก็ได้ตาม อ่าตามที่เบอร์ที่พระอาจารย์ให้ไว้แล้วเนาะ
ติดตามที่เพจเลยจะง่ายครับ
อ่า ถ้าท่านนี้ก็ติดตามที่เพจ
ใช่ที่เพจ
กดที่เพจหรือว่าอ่ากดกดไอ้นี่มา จี พี เอส มาส่งมาถึงนี่เลย
ถึงนี่เลยครับ
ครับเพราะว่าที่นี่จับไปแล้ว
จะได้ติดตามว่าพระที่นี่
อืม
ปฏิบัติกันยังไง
ครับก็ได้ดูพระไปด้วยถ้าติดตามเพจก็จะได้เห็นพระเห็นบรรยากาศของวัดไปด้วยเพราะว่าพระอาจารย์ก็จะเอาลงไว้ในเพจเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ ใช่ เป็นประจำอยู่แล้ว
นะครับ
เป็นประจำเลย
มีมีงานมีอะไรก็จะลงไว้ให้อยู่แล้ว
ส่วนมากงานก่อสร้าง
<laughs> งานก่อสร้าง
<laughs> งานก่อสร้าง
อ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อครับในวันนี้ก็ใช้แรงงานพระอาจารย์นะครับ ก็คงไม่ใช้แรงงานหรอกมาอยู่กับผมสบายกว่าไปทำไปปล่อยให้ไม่ได้อยู่กับผมนะเพราะถ้าไม่อยู่กับผมก็คือชนดินทั้งวันขุดดินทั้งวันนะครับแต่วันนี้โชคดีหน่อยผมมาก็เลยได้พักผ่อน
ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมาก
นะครับ
หาเรื่อง
ถ้าผมไม่มาก็ไม่ค่อยได้พักอยู่แล้วนะครับ ก็หาเรื่องทำไปตามภาษานะครับ ก็ต้อง มา ถ้ามีญาติโยมมามีอะไรมาก็จะจะได้พักบ้าง พักการทำงานก็แต่ไม่ได้พักสมอง
อ่าไม่ได้ไม่ได้พัก
<laughs> อันนี้ผมนึกว่าพักนะ
อืม
แต่ไม่ได้พักสมองว่าผมพาชวนเดินเล่นอีก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันครับ มันก็จะมีหมูด้วย
อ่ะ นี่มา มา มานี่มา
มีหมูครับ โอ้โหนะครับ สองตัวแค่นี้เนาะ
มีสองตัว
แต่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่นั้นชื่ออะไรนะที่ผมมาตอนนั้น
สมหวัง
สมหวังสมหวังไปแล้ว
สมสมหวังไปแล้วเป็นเป็นไข้
สมหวังไปแล้วนะครับ เป็นไข้
อ่ะทีนี้เพิ่มมาสอง
ก็เลยเพิ่มมาสองมาใหม่ อันนี้ก็คือคือโซนช่วงโซนนี้ก็คือช่วงห้องน้ำนะครับ
อ่าช่วงเริ่มแรกห้าห้าสิบเก้าวัน
เนี่ยเนี่ยห้าสิบ
ห้าสิบเก้าวันแรกครับ
ห้าสิบเก้าวันนะครับทำเนี่ยตอไม้เนี่ย ตอไม้ห้องน้ำ
ไปเปิดน้ำตกอยู่ยังไม่ปิดนะ
โอ้ นะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำตกกัน ปิดนู่นดิเขาเปิดน้ำออก ใช้ใช้พระอาจารย์เปิดน้ำให้ดูนะครับ
เป็นปกติไม่ต้องตกใจ
นะครับ อ้าวในน้ำไม่มีน้ำหาย
รอสักครู่
อ๋อรอสักครู่ <laughs> สงสัยต้องดูดน้ำไปเก็บไว้เยอะ
เพราะว่าด้านหลังเป็นเป็นเป็นที่กองน้ำก็ต้องขึ้นกองกองกอง
อืมเป็นที่กรอง
ครับ
จะเป็นตัวกรองน้ำด้วย นี่นะครับ อ้าวมีม้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูม้ากันต่อไปนะ เดี๋ยวตอนนี้เราดูน้ำตกกันก่อน ก็จะมีน้ำตก น้ำตกรูปหัวใจนะครับ น้ำตกรูปหัวใจอยู่ข้างหน้า
ใบโพก็ได้
อ๋อไอ้รูปหัวใจ
<laughs> รูปหัวใจรูปหัวใจ
<laughs> อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ถ้าถ้าถ้าเป็นในนั้นเขาจะเรียกอะไรนะ อ่าโพธิ์ดำโพธิ์ดำ <laughs> อ่านะครับ นี่ ใบโพก็ได้ รูปหัวใจก็ได้แล้วแต่คิดเนาะ
อ่า
นะครับ แล้วแต่คิดกันนะครับ อ่าดูความสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดู อันนี้กับนี้ก็คือสองอันเนี้ยก็คือหอระฆังกับห้องน้ำเนี่ยทำห้าสิบแปดวัน ไม่ได้ใบหวยนะ แต่ถ้าหาซื้อได้ก็ซื้อไป โอ้ยเราพูด <laughs> ถ้าอยู่กับเอสประวัตินี่จะคุยเรื่องหวยด้วยก็บอกว่าถ้าดูช่องนี้ต้องมีเรื่องหวยบ้าง นี่ อันนี้ม้าชื่อเจ้าอะไรเนี่ยครับ
เอ่อมาเจ้าสตอง
เจ้าสตอง
ที่อาตมาใช้ขึ้นขึ้นไปบนเขา
อันนี้พระอาจารย์จะ ขี่ม้าขึ้นไปบนเขานะ ไปเพื่อที่จะไปทำ
เมื่อไปปฏิบัติธรรมจะจะใช้จะใช้ม้าไป
ปฏิบัติธรรม ก็จะใช้ใช้ขึ้นไป อืม
ต้อง
อ่าอันนี้อันนี้คนเลี้ยงม้าหรือว่าเด็กเลี้ยงม้า
อันนี้เป็นลูกน้องช่าง
อ๋อลูกน้องช่างแล้วมันแอบขายม้าป่ะ
อันอันนี้ขี่ได้ ฮะ
แอบเอาม้าไปขายป่ะ
<laughs> มันจะตามม้าหาย
<laughs> เออจะตามมาหาย
ตามม้าหาย
อ่านะครับก็อาบน้ำให้ม้า เป็นคีสกิมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋ออันนี้ยุงกัดเดี๋ยวหายยุงกัดยุงกัดช่วงนี้ยุงเยอะ
อ๋อยุงกัด อ่านะครับ
ไม่ใช่
ม้าก็สวยนะแต่ถ้ามาถ้าใครถ้าใครขี่ม้าเป็นก็อนุญาตให้
อ่าขี่ม้า
ให้ขี่ได้เลย
ขี่ได้เลย
ให้ขี่เพราะว่าก็ขี่
ไม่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 นะอยู่กับหมูได้อาตมาเคยลงลงลงคลิปในในในเพจอยู่
อ่า
เขาจะมีหมูหมูเป็นเพื่อน
มีหมูเป็นเพื่อน
เออมีหมูเป็นเพื่อนตอน
อืม ก็เขาก็ก็ไม่มีเพื่อนไงเขาอยู่คนเดียวหมูแล้ว
เอออยู่คนเดียวก็หมูเอาหมูเป็นเพื่อนหมูก็มา
มาเล่นมาอะไรด้วยเนาะ
เออ อืม
นะครับ นี่นะครับ
นิ่งครับเป็นม้าที่นิสัยดี
นี่ ครับ
เด็กๆอะไรก็
เด็กๆอะไรก็มาเล่นมาขี่
มาเล่น มาขี่
ตอนนั้นก็เคยเห็นเนนนั่งขี่เล่น
<laughs>
<laughs> ต้องต้องเอาเอาม้ามาประโลเนน <laughs> ให้ทำงาน <laughs> ใช้ ใช้เนนทำงานแล้วก็ให้เนนขี่เล่น
เออช่วยกันทำงานหลอกให้เนน
เออนะครับก็เป็นบริเวณวัดนะครับหลายคนก็อาจจะดูคลิปผมบ้างแล้วนะครับก็หลายคนก็ยังไม่ได้ดูนะครับแต่วันนี้เรามาดูความอ่าความเปลี่ยนแปลงของวัดมาที่นี่มาดูความเปลี่ยนแปลงกี่เดือนกี่ปีทำได้ขนาดไหนนะครับนี่เอ้ามี อะไรอยู่ข้างข้างในด้วย
อันนี้เป็นเต่า
เป็นเต่าเอาเต่ามาจากไหนครับ
เต่าก็ ญาติโยมเป็นเต่าที่อยู่อ่าบนบกฮะเป็นเต่าที่อยู่บนบก
อ๋อ เต่าที่อยู่บนบก
อ่าเต่าเต่าที่เป็นสีเหลือง
อืมเต่า
แล้วก็อ่าเป็นเป็นนกนกหงส์หยก
อืมเป็นนกหงส์หยกด้วย
ใช่
ก็สามารถมาให้อาหารได้หรือว่าไงครับ
ใช่แล้วก็เลิฟเบิร์ด
อืม นี่ที่ที่ที่ลูกศิษย์นำนำมาถวายก็คือ อ่าองค์ปู่พญานาคใช่ไหมครับ
ใช่
นาคราช
ครับ
นะครับก็องค์แต่ละองค์เนี่ย ถ้าลูกศิษย์อยากร่วมบุญเนี่ยอยากร่วมสร้างสักองค์หนึ่งเนี่ย ใช้ปัจจัยเท่าไหร่ครับ
แปดพันบาท
ใช้ปัจจัย แปดพัน บาท ถ้าใครอยากร่วมบุญ
แปดพันบาท ใช่ครับ
หรือ เอ่อนี่ก็
ใครอยากสร้างครับ
อยากสร้างอยากสร้างถวายที่นี่
อะไรที่อยากสร้างถวาย
อยากให้อยากมาแล้วเห็นของตัวเองที่นี่ก็อ่ะก็ลองทำบุญกันเข้ามา
เหมือนเหมือนที่ว่ามีเจ้าภาพแล้ว
ครับ
อ่าเราก็ยกออกมาตั้งแล้วก็ปิดหน้าไว้
อืม
รอให้เจ้าภาพมามาเปิดเนตรเอง
มา มาเปิดเนตรอันนี้ก็คืออันนี้อันนี้คืออันนี้ก็คือ เรียกว่าอะไรนะองค์ องค์ปู่นาคราชนะ
องค์ปู่นาคราชนั่นแหละอืม
นี่นะครับสวยงามนะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่า
ลานหลวงพ่อเศรษฐี
ลานลานหลวงพ่อเศรษฐีนะครับลานหลวงพ่อเศรษฐีก็หลายคนก็มาขอโชคขอลาภ
อ่าใช่
บ่อย นะครับมา
เดี๋ยวช่วงนี้ไม่เปิดน้ำตกเพราะว่าค่าไฟแพง
ค่าไฟแพง
โควิด <laughs> ไม่ไม่เปิดดีกว่า
น้ำตกไม่เปิดดีกว่าปล่อยให้หิน <laughs> ปล่อยให้เป็นหินนะครับ
ปล่อยให้หินไปก่อน
ก็ถ้าใครเนี่ยก็ถ้าใครถ้าใครได้อันเนี้ยบูชาใช่ไหมครับ คือใครร่วมร่วมศรัทธา มีใจศรัทธาบูชาเนี่ย ก็คือยังไม่ได้เปิดนะ ต้องปิดไว้
ใช่ครับ
ปิดไว้ให้เจ้าภาพแต่ตอนนี้คือติดโควิด
อ่าเจ้าภาพมาไม่ได้แล้วก็ยกขึ้นไว้รอ
ติดโควิดเจ้าภาพมาไม่ได้เราก็เลยวางไว้รอรอให้เจ้าภาพมาเปิดนะเพราะเจ้าภาพจะจะต้องมาเปิดนี้
รอครับ
ก็เป็นของเจ้าของเขา
ใช่
เราก็ต้องนี่นะครับอ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของลาน
หลวงพ่อเสร็จ
หลวงพ่อเศรษฐีนะครับ ก็จะเป็นเหมือนต้นไม้ที่เราเห็นก็จะแตกต่างออกไป ก็จะเหมือนต้นไม้ต้นโพใช่ไหมครับ
ต้นอ่าต้นไทรต้นโพต้นไทร
เป็นเป็นต้นไทรเป็นต้นโพต้นไทรเป็นลักษณะ ไม่ไม่เหมือนข้างนอก ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ
ใช่
ก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะพุทธ อ่า
ลานลานพระพุทธลานลานธรรม
ลานพระพุทธลานธรรมนะครับลานพุทธลานธรรมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งลานนะครับอ่ะวันนี้นะครับอ่ะนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมเดินเที่ยวที่นี่เดินชมที่นี่ ก็ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาชม หรือจะโทรหาพระอาจารย์ หรือว่าจะสอบถามที่นี่หรือว่า ชอบเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ ก็ อ่าเชิญติดต่อหรือว่าสอบถามได้เลยนะครับ ตามที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ หรือว่าใครอยากจะมาเที่ยวก็เชิญมานะครับ ก็มีอะไรที่น่าสนใจหรือว่าอยากจะอยู่ใกล้ๆก็เชิญได้นะครับ
อืม ใช่
แต่ช่วงนี้ติดโควิดนิดนึงก็
นิดมากมากมาก
มากๆเลยเนาะช่วงนี้มากๆเลย
มากมาก
แต่ว่า อ่าพระอาจารย์บอกว่าเราสองคนฉีดแล้วไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
ก็เมืองนอกเขาเขาฉีดกันแล้วเขาเขาก็ไม่ เขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่า
เหมือนกันฮะที่อเมริกาเดี๋ยวนี้
ผมก็ได้ยินข่าวนะ
ที่อเมริกาอ่าญาติธรรมโทรมาไม่ต้องใส่แมสแล้ว
เขาไม่ต้องใส่แมสแต่ว่า ผมเห็นประเทศไทยก็ยัง อย่างไอคนฉีดก็ยังป้องกันไม่ได้เหมือนเดิม
อืมได้ได้
นะ
ได้
ได้ก็ได้เชื่อรัฐบาลเข้าไปอ่านะครับ
ได้ได้ ได้
มั่นใจมั่นใจในนี่เข้าไป
มีมีสิทธิ์ลุ้นไงเหมือนเหมือนเราฉีดลงไปแล้วเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ลุ้นว่า
นะมีสิทธิ์ลุ้น ก็อย่างน้อยมีสิทธิ์ป้องกัน
จะรอดเราจะรอดไหม
มีสิทธิ์ป้องกันใช่ไหม
<laughs> เราจะรอดไหม
อ่า อ่านะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์น้อยนะครับ ที่พาผมเดินสำรวจวัดดูวัดดูวานะครับ ก็ตามภาษาของผมแล้วกันนะครับ ใครที่มาแล้วก็บางนี้บอกว่างวดนี้ยังไม่มีเบอร์นะแค่พาทุกคนมาเที่ยวก่อนนะครับ ทุกวันเนี้ยเอ็ดหน้าดำทุกวันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนนี่รู้สึกว่าหน้าตาจะดีนะครับ ทุกวันนี้หน้าตาแย่มากครับอ่ะขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ